หวัดดีนะครับทุกคนตอนนี้ เราอยู่ที่ชัยนาทนะครับ กำลังจะไป ไหนวะ ไปกาญเนาะ ก็เลยเอา SR มานี่ มาดูรถซะก่อน อีกแป๊บหนึ่งเราจะเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปหาที่นอนน่าจะแถวๆกาญ ไปหา รีสอร์ทพักสักแป๊บหนึ่ง ก็ เคยมีคนถามนะ ไม่รู้มีคนถามเปล่า มีคนถามว่าทำไม ผมอะ Jo story เนี่ย ทำไมไปเที่ยวไปทริปต้องออกแบบกลางคืน แต่ก็จริงนะผมไม่ค่อยได้ออกกลางวันเลยออกส่วนมากจะออกกลางคืนอย่างเดียว ไปเที่ยวจะออกกลางคืนอย่างเดียวเลย เพราะว่าตอนเช้า ขี้เกียจตื่น เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที นะครับทุกคน ไป
ไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวไปกันต่อ
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงทองผาภูมิแล้วนะครับ ปั๊มปตท.สุดท้าย เดี๋ยวแวะพักรถอีกรอบหนึ่งแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ หาข้าวกินก่อน โอ้โห คนเยอะว่ะ KFC ดูคนเยอะ กินข้าวก่อน หาข้าวกินก่อน เดี๋ยวถ่ายดูใหม่ โอเคครับ ถึงปิล๊อกแล้ว ต้องจอดรถฝั่งนี้นะครับ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ เดินข้ามไปโฮมสเตย์ เขา ไม่ให้จอดรถ ตรง โฮมสเตย์นะครับ ต้องจอดตรง ฝั่งตรงข้ามสระของหมู่บ้าน ลงไงวะเนี่ย ดูดิ อากาศโคตรเย็นเลยขี่รถขึ้นมา โอเค เท่านี้ก่อน โอเคนะครับ ถึงห้องพักแล้ว นี่นะครับ ทีวี ห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องผมจะเป็นแบบ ไม่ได้ติดโซนตลาดไม่ได้ติดโซน ริมน้ำนะครับ เพราะว่าโซนริมน้ำเต็มตอนเนี้ย ได้ในโซนตลาด ห้องราคา 1,000 บาท พร้อมอาหารเช้า ก็เดี๋ยวเก็บของก่อน ไปเดินถ่ายรูป ไปดูวิว โอเค ไป ดีครับ เก็บของแล้ว เดินเล่นต่อ เดี๋ยวมาดูพวก ของอะไรวะ ที่ใช้ในการทำเหมืองแร่นะฮะ แล้วก็บ่อปลาคาร์ฟ แล้วก็ นี่ ฮะ เออวะ ไหนว่าปลาเจอแต่หมา อ๋อ นี่ไง ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมว่านะ แต่ตอนนี้เสียงมันลมมันอาจจะดังนะ นี่คือเนินช้างศึกนะครับ ทางดีเป็นหย่อมๆ โอเคนะครับ กลับลงมาแล้ว อากาศเย็นมาก เดี๋ยวดูบรรยากาศกลางวัน กลางคืนเข้ามาดูอีกที โอเคครับมาหาข้าวกินเมื่อกี้เราไปนั่งร้านดังร้านเจนีที่เขาแบบ ใครๆก็เลื่องลือมากที่ต้องมาที่นี่นะฮะ เปลี่ยนมาอีกร้านหนึ่ง ที่ผมอยากมามาก อยากมาตั้งแต่ดูหาที่พักแล้วแต่ว่าที่พักเขาเต็ม แต่เขามีข้าวขาย นี่ ใช่ นี่ไง เจ้าถิ่นที่เราเห็นในรูปเพจ ของร้านนะครับ เป็นหมาไทย ที่มีที่นอนตรงนั้นที่เดียว
นี่คืออะไร
ดูอาหารก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดู ออก จากร้านมาแล้วลืมถ่ายรูปเลยให้ดูเลยลืมให้ดูเลย แต่ของอร่อยมากนะครับขึ้นรูปให้ดูนี่ เมื่อกี้แบบมีน้องหมาอ้วนๆต้อนรับด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกลางคืน ที่ปิล็อกกันนะครับ นี่ไง ตอนนี้แบบตรงที่แขวนไม้คนเยอะมากเลย
เดี๋ยวเอ็งมาถ่ายมุมนี้ มุมกับเนี่ย
แล้วกลางวันมันแขวนไม่ได้เหรอตัวเอง
โคตรโคตรเยอะ บรรยากาศกลางคืนนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านพักโซนริมติดสระนะฮะจองแล้วไม่ทัน เราเห็นครับ ทำแถวแถวทานตะวัน เดี๋ยวไปแขวนป้ายนะครับ ใคร มาเจอก็ เจ๋ง นี่ โอเคเดี๋ยวไปแขวน โอเคนะเราได้ มาแล้วเห็นบอกว่าเนี่ยกลับด้านหนอเนี่ย หาที่แขวนก่อน หาที่แขวนก่อน แป๊บนึง เห็นไหม เห็นไหม ฝากด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อ้อมไข่ในกางเกง <laughs> นี่นะตรงนี้ถอย นี่ข้างๆร้านซาลาเปาเลย โอ้โห แป๊บหนึ่งเอามือออกก่อน
ถูกเส้นมาก
ถูกแต่มือสั่น โอเค ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Jo Story นะครับ โอเคไปต่อ นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆนะ ตรงบ้านปิล็อก 5 ทุ่มกว่าๆนี่เลย ไม่มีคนแล้ว <laughs> โอเค นี่ไง ไม่มีคนแล้วไง ได้รูปสวยๆแน่นอน ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆต้องมาในช่วงแบบ5 ทุ่ม เงียบหมดแล้วนะครับ มีผมเนี่ยเดินอยู่เนี่ย เจ้าอ้วน ไปจริงละ โอเคครับ วาร์ปมาถึงบ้านแล้ว ที่เป็นที่เรียบร้อย จากเมื่อคืน แล้วก็ไม่ได้ถ่าย ไปไหนแล้วกี้อ่ะ ไอหมาอ้วน เรียกหมาแป๊บหนึ่งก็คลิปเท่านี้นะครับขาดเหลืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน มันเป็นคอนเซปต์ที่แบบขาดขาดเกินเกินของช่องนี้ นะครับ ไปแล้วเท่านี้ลักกี้เข้าบ้านเร็ว เร็ว ให้ลักกี้ปิดจบ ลักกี้ ปิดกล้อง ปิดกล้อง